สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใบไม้ในกำมือ พื้นที่เล็กๆสำหรับผู้ที่อยากเข้าใจชีวิตให้ลึกขึ้น ผ่านการสนทนาเบาๆ ว่าโดยธรรมะ ปัญญา และการมองเห็นสิ่งที่เป็นจริง เหมือนใบไม้ในกำมือที่แม้จะเป็นเพียงส่วนเล็กๆ จากป่าใหญ่ แต่หากพิจารณาให้ดี ก็อาจพาเราไปสู่ความเข้าใจทั้งป่าได้ ในซีรีส์นี้ อี พี ที่ สาม รู้ทันขันธ์ห้า เราจะชวนกันสำรวจสิ่งที่เรามีอยู่ตลอดเวลา แต่แทบไม่เคยรู้จักมันจริงๆ ขันธ์ห้าคือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ คือโครงสร้างพื้นฐานของการมีชีวิต และถ้าเรารู้จักขันธ์ห้าอย่างลึกซึ้ง เราจะเข้าใจความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจ และเห็นทางคลายมันลงได้อย่างอ่อนโยน รายการนี้ตั้งใจจะนำเสนอธรรมะอย่างเรียบง่าย เป็นกันเอง โดยอิงจากพระอภิธรรมและคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อให้เราได้กลับมารู้แจ้งจิต เข้าใจตัวเราเองในทุกขณะ ผ่านการมองเห็นขันธ์ที่กำลังแสดงตัวอยู่ในชีวิตจริง ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือ subscribe ช่องใบไม้ในกำมือ เพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ ที่จะพาคุณเดินทางภายใน อย่างสงบ และตื่นรู้ไปด้วยกัน ครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการใบไม้ในกำมือ วันนี้เราจะเริ่มต้นเข้าสู่ขันธ์ตัวแรกที่ชื่อว่ารูปคำว่ารูปฟังดูธรรมดานะครับ เหมือนแค่สิ่งที่เรามองเห็น แต่จริงๆ แล้ว รูปในที่นี้ลึกกว่านั้นมาก มันคือร่างกายของเรา และโลกที่สัมผัสได้ทั้งหมด ตั้งแต่ปลายผมจนถึงพื้นดินที่เหยียบอยู่ ตั้งแต่กาแฟในมือไปจนถึงเสียงลมที่พัดผ่านหู ผมอยากชวนคุณลองสำรวจดูว่า เรารู้จักร่างกายนี้จริง ๆ แค่ไหน ในพระอภิธรรมคำว่ารูปหรือรูปธรรม ไม่ได้แปลว่าภาพอย่างที่เราเข้าใจในภาษาไทยปัจจุบัน แต่คือทุกสิ่งที่จับต้องได้ รู้สึกได้ หรือกระทบได้ทางร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเราเองหรือโลกภายนอก และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มันไม่เคยอยู่นิ่งเลย แม้ในขณะที่เรานั่งเฉยๆ รูปก็กำลังเปลี่ยน พระพุทธเจ้าจัดรูปออกเป็น ยี่สิบแปด ประเภท แต่ไม่ต้องจำทั้งหมดหรอกครับ แค่รู้ว่ารูปมีตั้งแต่สิ่งพื้นฐาน อย่าง ดิน น้ำ ลม ไฟ ไปจนถึง ตา หู จมูก ลิ้น กาย รวมถึงสิ่งที่ทำให้เราเห็น ฟัง ดม ลิ้มรส และสัมผัสได้ ฟังดูเยอะไหมครับ ไม่เป็นไรครับ วันนี้เราจะค่อยๆ พาเดินเข้าไป แบบที่เข้าใจง่าย เหมือนเพื่อนเล่าให้ฟัง ลองสังเกตตัวเองตอนนี้สักครู่ มือที่คุณถือโทรศัพท์อยู่ นั่นคือธาตุดิน ความชื้นในปาก เหงื่อที่ซึมออก นั่นคือธาตุน้ำ ลมหายใจเข้าออกเบาๆ นั่นคือธาตุลม ความอุ่นในตัว อุณหภูมิที่คงไว้ นั่นคือธาตุไฟ ทั้งสี่ธาตุนี้ทำงานร่วมกันตลอดเวลา เรามักไม่รู้ตัว แต่ทุกครั้งที่เราขยับ เดิน ยืน นั่ง หายใจ มันคือการเปลี่ยนแปลงของรูป ธาตุดิน เท่ากับส่วนแข็ง เช่นกระดูก ผิว ผม เล็บ ธาตุน้ำ เท่ากับส่วนเหลว เช่นเลือด น้ำลาย น้ำตา ธาตุลม เท่ากับการเคลื่อนไหว เช่นลมหายใจ การขยับ ธาตุไฟ เท่ากับความร้อน เช่นอุณหภูมิ การย่อยอาหาร มันทำงานอยู่ในตัวเราทุกวินาที แต่เพราะเราเคยชิน เลยไม่เคยมองเห็นมันจริงๆ ตื่นเช้ามา หิว เพราะธาตุไฟทำงานทั้งคืน เดินไปเข้าห้องน้ำ ข้อต่อมีเสียงดัง ธาตุดินเสื่อมลงเล็กน้อย กินกาแฟ รับรู้รส อวัยวะสัมผัสรูปภายนอก อากาศร้อน เหงื่อออก ธาตุน้ำ ธาตุไฟทำงาน ลมหายใจหอบขึ้น วิ่งตามรถเมล์ธาตุลมมาเต็มๆ รูปมันอยู่ทุกที่ครับ นี่แหละครับ จุดสำคัญที่ทำให้รูปเป็นของที่น่าศึกษาที่สุดข้อหนึ่งในชีวิต รูปไม่คงที่ ไม่แน่นอน เมื่อวานอาจแข็งแรง วันนี้อาจป่วย เมื่อเช้าหน้าตาสดใส เย็นมาเริ่มโทรม เมื่ออายุ ยี่สิบ ผิวเรียบเนียน อายุ สี่สิบ ก็เริ่มมีรอย ของรอบตัวก็เช่นกัน โทรศัพท์ แว่นตา โต๊ะทำงาน กระเป๋าสตางค์ ไม่มีอะไรอยู่ในสภาพเดิมได้นาน เพราะรูปทั้งหมดมีธรรมชาติว่าต้องเปลี่ยน พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า รูปเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง ไม่ใช่เพราะเราคิดบวกหรือลบ แต่เพราะมันเป็นแบบนั้นของมันเอง เรามักยึดว่า ตัวเราก็คือร่างกายนี้ แต่คำถามคือ แล้วตอนที่เรายังเป็นทารก กับตอนนี้ต่างกันไหม ตอนป่วยกับตอนแข็งแรง ต่างกันไหม พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา และไม่อยู่ในอำนาจเรา แต่เรากลับกลุ้มใจกับมันตลอดเวลา กลัวแก่ กลัวอ้วน กลัวผิวเสีย กลัวผมร่วง เพราะเรายึดรูปว่าคือเรา ลองเปลี่ยนวิธีดูครับ เวลาเห็นสิวขึ้น แทนที่จะคิดว่า หน้าเราพัง ลองบอกตัวเองว่า ผิวหนังมันแค่เปลี่ยนแปลงตามรูป เวลาเจ็บป่วย แทนที่จะทุกข์หนัก ลองคิดว่าธาตุทั้งสี่กำลังเสียสมดุล เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น หรือแม้แต่ตอนของที่รักพัง เช่น แก้วใบโปรดร้าว โทรศัพท์ตกแตก ลองบอกตัวเองว่า รูปภายนอกมันเปลี่ยนเป็นธรรมดา จะช่วยให้ใจเราปล่อยได้เร็วขึ้นมากเลยครับ ผมมีฝึกสั้นมาฝาก ลองนั่งนิ่ง ๆ สักสามนาที สังเกตร่างกายตัวเองอย่างใจเย็น หายใจเข้า รู้ว่ามีลมผ่าน สัมผัสอัดแขนขา รู้ว่ามีธาตุดิน สังเกตเหงื่อ น้ำลาย ความชื้นในตัว ธาตุน้ำ รู้สึกอุ่นที่มือหรือท้อง ธาตุไฟ แล้วมองรอบตัว เก้าอี้ที่นั่ง มันยังเหมือนวันแรกที่ซื้อไหม รูปมันเปลี่ยนทั้งภายในและภายนอกตลอดเวลา เมื่อเราเข้าใจว่า รูปเท่ากับสิ่งที่เปลี่ยนตลอด ไม่อยู่ในอำนาจเรา เราจะเริ่มวางใจได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่ไม่ดูแลร่างกายนะครับ แต่ดูแลด้วยความเข้าใจว่ามันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโลก ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่กับเราไปตลอด และนี่คือประโยชน์ของการเข้าใจขันธ์ห้า เราจะไม่ตกเป็นทาสของสิ่งที่เปลี่ยน แต่เราจะอยู่ร่วมกับมันด้วยใจที่เบาและรู้ทัน ขอบคุณที่อยู่ฟังกันจนจบตอน วันนี้เราคุยกันเรื่องรูป ร่างกาย กับโลกที่มันไม่เคยหยุดนิ่ง ต่อหน้าเราจะไปต่อกันที่เวทนา อารมณ์ที่มาไวไปไว จนบางทีเราตามไม่ทัน หากชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องใบไม้ในกำมือไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ